ซื้อบ้านสวนหลังใหญ่เตรียมเกษียณ หนุ่มสันติสุข ไม่หมิ่นเงินน้อย ทำสวนทำไร่กับภรรยาที่จังหวัดเชียงราย หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสักพักใหญ่ สำหรับอดีตพระเอกสุดฮอตในอดีตอย่างหนุ่มสันติสุข พรหมศิริ เพราะปัจจุบันหนุ่มสันติสุขหลบหนีความวุ่นวายในเมืองกรุง ไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวภรรยาสาวตาล ณิชากานต์ และลูกชายที่น่ารักอีกสามคนอยู่ที่จังหวัดเชียงราย โดยหนุ่มสันติสุขผันตัวกลายเป็นเกษตรกรเต็มตัว พาครอบครัวทำนาทำไร่ใช้ชีวิตติดดิน เรียบง่ายท่ามกลางป่าเขาธรรมชาติล่าสุดประกาศขายบ้านที่อยู่มานาน สามสิบสาม ปี ใช่ คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรง ตั้งแต่เข้าวงการ คือผมเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วบ้านหลังนี้ซื้อตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทุกวันนี้ก็มีอายุ สามสิบสาม ปี ก็มีความผูกพัน เพราะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่นี่จนท่านเสียไป ส่วนสาเหตุที่ต้องขายก็คือลูกโตขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น เริ่มเดินชนกันในบ้าน ก็เลยไปสร้างบ้านใหม่ใกล้ๆ แล้วบ้านใหม่ก็เสร็จพอดี ตอนแรกตั้งใจว่าจะเก็บไว้ให้เป็นมรดกลูกๆ แต่ช่วงสองปีที่ผ่านมาสถานการณ์มันทำให้เราทำงานไม่ได้ รายได้ก็ไม่เข้ามา ก็เลยไม่สามารถเก็บไว้ได้ถามว่าแฟนๆกังวลว่าจะอำลาวงการแล้วไปทำไร่ที่เชียงราย ก็มีข่าวออกมาว่าหนีสถานการณ์จะไปอยู่เชียงราย จริงๆแล้วบ้านที่เชียงราย ผมซื้อและสร้างไว้ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เพราะว่าตอนนั้นไปถ่ายละคร แล้วเห็นว่าสวยดีก็เลยซื้อไว้ แล้วก็มีการต่อเติมจนมีไร่มีนา เราก็ทำตามเศรษฐกิจพอเพียง มีพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ ก็มีปลูกข้าวสามไร่ ปลูกไม้ใหญ่ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ถามว่าเรามีการนำพื้นสร้างรายได้ไหม ก็ให้คนที่เฝ้าอยู่เขามีรายได้ คือเราก็ให้เขาไปทำกิน เขาก็เฝ้าที่ให้เรา พอช่วงปีใหม่อากาศดีๆหนาวๆ เราก็พาลูกไปตกปลาบ้าง ไปดำนาบ้าง จะได้รู้ว่าเขาปลูกข้าวกันอย่างไร ลูกก็ชอบ ปีหนึ่งก็ไป สองถึงสาม ครั้ง ถามว่าจะมีโอกาสไปอยู่ถาวรไหม เราก็มีวางโครงการไว้ว่าวันหนึ่งถ้าลูกเต้าเราสบายแล้ว เราก็อาจจะไปอยู่นานหน่อย แต่ถ้าให้ไปอยู่เลยเราคงไปอยู่ไม่ได้ เห็นว่าบ้านใหม่อยู่ใกล้บ้านหลังเก่า ก็เลยไป สองถึงสาม ซอยจากบ้านเดิม สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ใช้เวลาสร้าง สี่ ปี พอสร้างมาปีแรกผู้รับเหมาหนี ก็เลยต้องหยุดไป หนึ่ง ปี กว่าจะมีคนมาทำบ้านต่อก็ติดสถานการณ์อีกก็เลย สี่ ปี บ้านหลังใหม่ก็หมดไปหลายสิบล้านเหมือนกัน พอทำบ้านถมเงินเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ถมหายถมหาย แต่บ้านก็เป็นสิ่งที่เราสร้างให้กับครอบครัวและลูกด้วย ลูกก็จะมีพื้นที่ของตัวเอง มีห้องของตัวเอง เพราะตอนนี้ลูกๆเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว